สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Sapayakorn นะคะ หรือสาไพ่ทาโร่นั่นเองนะคะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการ ทำนายดวงนะคะ โดยใช้พลังงานของไพ่นะคะ มาดูกันว่า ชีวิตจะมีการดำเนินต่อไปอย่างไร ในช่วง นี้นะคะ จะมีการดำเนินการอย่างไรดูพลังงานไพ่นะคะ ขอดูพลังงานไพ่นะคะ ท่านใดที่เข้ามาดู ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป ของการทำนายดวงนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งนะคะ เป็นดวงโดยรวม บางทีอาจจะเป็นแบบว่า ไพ่อยากพลังงานไพ่อยากบอกอยากอะไรนะคะ ในเรื่องของว่าชีวิตจะดำเนินการดำเนินต่อไปอย่างไรนั่นเองนะคะ มาดูนะคะดูพลังงานไพ่นะคะไพ่ใบแรก ได้ไพ่2ไม้เท้านะคะ ในช่วงนี้นะคะ ท่านที่ เข้ามาดูมาชมนะคะ คุณจะรู้สึกว่าคุณอยาก มีคนช่วยทำงาน มีคนช่วยประคองชีวิต มีคน เคียงข้างอยู่เคียงข้างกันคอยช่วยเหลือคอยดูแลกันนะคะ ไม่ว่าหรือว่าคอยช่วยเหลือในเรื่องของการงานประคับประคองในเรื่องของการงานในเรื่องของชีวิตนะคะ แล้วก็ ทำให้คุณอยากมีเงินนะคะ ใครผ่านเข้ามาโชคดีเนาะคุณอยากมีเงินมีทองนะคะ10เหรียญ มีเงินมีทองเป็น มหาเศรษฐีร่ำรวยนะคะ ช่วงนี้นะ คุณในสถานการณ์อย่างเงี้ยคุณอยากมีเงินมีทองนะคะ แต่ปัญหาของคุณก็ยังมีมากมายนะคะไพ่10ดาบ ปัญหาของคุณอาจจะเกิดจากตัวคุณก็ได้ ตัวคุณอาจจะโดนหักหลังโดนแทงข้างหลังนะคะ โดนหักหลังโดนแทงข้างหลังเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ เรื่อยๆ แล้วทำให้คุณประสบความสำเร็จช้าบางทีด้วยความที่คุณไว้ใจคนอื่นนะคะเนาะแล้วคุณทำให้คุณรู้สึกว่าตัวเองโดนหักหลังถูกแทงข้างหลังตลอดเลย แล้วก็ยังมีปัญหาอุปสรรคหรือภาระค่อนข้างจะเยอะนั่นเองนะคะ เพราะว่าไพ่ดาบคือปัญหาและอุปสรรคนะคะ แล้วก็ได้ไพ่7ไม้เท้านะคะ7ไม้เท้าบอกว่าจริงๆช่วงนี้ คุณเป็นคนที่มีความมุมานะ มีความขยัน มีความหมั่นเพียร แล้วก็พร้อมที่จะเผชิญ พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้านะคะ พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้า พร้อมที่จะเผชิญ ไม่ว่าจะ เกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะเป็นงานเล็กงานใหญ่ งานสิ่งไหนเข้ามา ช่วงนี้คุณทำหมดด้วยความที่คุณขยัน เพราะคุณอยากร่ำรวย อยากมีเงินมีทอง อยาก หมดปัญหา อยากแก้ไขปัญหาที่มีอยู่นะคะ แต่บางทีลึกๆในใจของคุณอะ ไพ่5ถ้วยมาคุณยังรู้สึกแบบเศร้า คุณยังรู้สึกเสียดายสิ่งที่ผ่านมาความล้มเหลวความที่ คุณรู้สึกว่าคุณไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรคุณยังคิดถึงเรื่องเก่าๆเรื่องเดิมๆเรื่องที่มันผ่านมาแล้วนะคะแต่คุณอย่าลืมว่าคุณยังมีสิ่งดีๆเหลืออยู่นะสิ่งดีๆเหลืออยู่ของคุณคืออะไรนะคะ คุณยังมีประสบความสำเร็จ ยังมีโอกาสที่มีความสำเร็จยังมีโอกาสที่จะมีโชคลาภนะคะโชคลาภรอคุณอยู่นะคะเนาะสิ่งที่ดีที่เหลืออยู่คือโชคลาภเข้ามาโดยที่ไม่ทันตั้งตัวไม่ทันคิดไพ่ The World นะคะบางทีสิ่งที่คุณคิดคุณทำตอนนี้คุณอาจจะมีอาชีพเสริมเพื่อหารายได้ช่องทางหารายได้อาชีพเสริมอาจจะเป็นงานออนไลน์ก็ได้ที่มันช่วยทำให้คุณรู้สึกว่าเปิดโอกาสให้คุณนั่นเองนะคะเนาะใครที่อยากทำงานออนไลน์ช่วงนี้ นะคะคุณสามารถที่จะทำได้คุณต้องมีความมุมานะและก็มีความตั้งใจแน่วแน่นะคะคุณถึงจะ ประสบความสำเร็จและก็เป็นคนที่เข้มแข็งพอนะคะช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้อย่าลืมว่าช่วงนี้ของคุณอาจจะแบบเป็นช่วงจังหวะชีวิตที่คุณจะต้องใช้เงินแล้วก็ยังจะหมุนเงินอยู่นะคะใช้เงินหมุนเงินแล้วทำให้คุณรู้สึกแบบ ถามว่าเหนื่อยไหมมันก็เหนื่อยแต่มันท้อไม่ได้นะคะเหนื่อยไหมท้อไหมก็เหนื่อยก็ท้อไม่ได้นะคะมาดูไพ่ อยากให้คุณทำอะไรต่อนะคะไพ่บอกว่า สิ่งที่ไพ่เตือนขออภัย เดี๋ยวขยับไพ่นิดหนึ่งนะคะ ขยับไพ่ขึ้นเนาะโอเคค่ะ ขยับไพ่ขึ้นนะ โอเคสิ่งที่ไพ่อยากบอกคุณก็คือช่วงนี้คุณยังมีภาระมีพันธะนะคะไพ่แฮงแมนขึ้นมาแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณคิดเยอะคิดมากบางทีจะมีปัญหาจะแก้ปัญหาอย่างไรนะคะเนาะสิ่งที่คุณยัง เป็นพันธะเป็นภาระอยู่นะคะแต่ถามว่าเรื่องครอบครัวเรื่อง ครอบครัวของคุณก็คือครอบครัวของคุณยังดียังดูแลยังประคับประคองซึ่งกันและกันแล้วก็ให้กำลังใจซึ่งกันและกันอยู่นะคะเนาะ ยังแบบว่าไม่ได้โดดเดี่ยวตัวคนเดียวซะ ทีเดียว ฟ้านะคะ พลังงานไพ่บอกว่าไพ่ Judgment คือคุณได้รับโอกาสนั่นเองไพ่ Judgment ค่ะคุณได้รับพลังงานที่ดีคุณได้รับโอกาสนะคะพยายามคว้าโอกาสนั้นไว้ถ้ามีโอกาสดีๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานออนไลน์งานที่สร้างเงินให้คุณงานที่ทำให้คุณดีขึ้นนะคะ ให้โอกาสคุณแล้วก็ ให้ระวัง ไพ่บอกว่าให้คุณระวังคนที่ เข้ามาหาคุณเพื่อหวังผลประโยชน์นะคะ บางทีไพ่แปดถ้วยเข้ามาเนี่ยบางทีคุณต้องหันหลังให้ก้าวข้าม พลังงานลบก้าวข้ามสิ่งไม่ดีบางทีบางอย่างคุณไม่ต้องไปใส่ใจมากคนที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์คุณไม่ต้องไปสนใจคุณหันหลังให้เลยนะคะ ไพ่ใบสรุปขอสรุป1ใบ โอเค ขอแค่คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจนะคะ คุณมุ่งมั่นตั้งใจแล้วคุณจะประสบความสำเร็จนะคะ ไม่ย่อท้อสิ่งที่ มีโอกาสสิ่งที่ดีจะเข้ามาในชีวิตของคุณขอเพียงคุณ ไม่ละทิ้งโอกาสนั้นนะคะนี่คือไพ่ ของท่านที่ เข้ามาดูนะคะก็จะรู้ว่า ชีวิตจะดำเนินต่อไปอย่างไรนะคะเป็นไพ่เรื่องของการให้กำลังใจ ของคุณมากกว่าสร้างกำลังใจสร้างโอกาสเพราะว่ามีสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณนะคะก็สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามขอบคุณทุกๆกำลังใจถ้า มีโอกาสนะคะสาก็จะทำคลิป ออกมาแบบนี้เรื่อยๆนะคะก็ ขอขอบคุณท่านทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ